เอาละครับ คราวนี้เรามาดูสมบัติอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ สมบัติที่เราเรียกว่า resilience modulus นะครับ ค่า resilience modulus เนี่ย ถ้าดูจากตัวนิยามมันนะครับ นิยามมันก็คือ ความสามารถนะครับ ความสามารถ ในการดูดซับพลังงาน นะครับ ความสามารถในการดูดซับพลังงานที่ เกิดจาก การ มีแรงมากระทำนะครับ มากระทำ กับวัสดุ นะครับ คราวนี้ความสามารถในการดูดซับพลังงานนี้เนี่ยนะครับ เป็นคิดเป็น ต่อหน่วยนะครับ ต่อหน่วย ปริมาตรของวัสดุ นะครับ พอเราดูตามนิยามอย่างนี้เนี่ย เราก็เลยบอกว่าไอ้ค่า resilience modulus เนี่ยนะครับ ผมย่อเอาไม่ย่อแล้วนะครับ เขียนตัวเต็มเลยแล้วกันนะครับ modulus of resilience เนี่ยนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ integrate ของ พื้นที่ใต้กราฟนะครับ เป็นเอ่อ เป็นพื้นที่พื้นที่ใต้กราฟนะครับของ ของ yield จุด yield point นะครับ คูณกับตัว ตัว strain ที่จุด yield point นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถจะประมาณได้นะครับ ประมาณได้ โดยมีค่าประมาณเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ของจุด yield point นะครับ คูณกับ คูณกับค่า strain ที่จุด yield point นั่นเองนะครับ ตัวนี้อาจารย์ใช้ตัวนี้เป็น เป็นตัว U เป็นตัวย่อแล้วกันนะครับ เป็น modulus of resilience นะครับ ก็จะเห็นว่า ทำไมมันถึงมาเป็นสูตรนี้นะครับสำหรับเอาใช้ในการคำนวณ ก็ดูจากรูปทางด้านซ้ายมือ นะครับ ก็จะเห็นว่า บริเวณเส้นโค้งนะครับ เดี๋ยวเป็นสีหมึกนิดนึงนะครับ บริเวณเส้นโค้งของกราฟ stress strain เนี่ยนะครับ เราจะคิดพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ตรง ตรงบริเวณตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ ไปจนถึงตรงจุด proof yield point จำจำ proof yield point ได้นะครับ ก็ลาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ offset แล้วก็ลากขึ้นมาตัดนะครับ ตัดตรงไหนก็จะได้ sigma ตรงนั้นเป็น sigma yield นะครับ ก็เป็น proof yield point ได้จุดนี้ขึ้นมา พอเราได้จุดนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็คิดพื้นที่ใต้กราฟของของ ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้แหละครับ ก็คือค่า ค่า modulus of resilience นะครับ อันนี้เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถจะประมาณมันได้ คือมันใกล้เคียงสามเหลี่ยมมากนะครับ เราก็เลยประมาณมันเป็นเส้นตรงซะเลย นะครับ แล้วก็ลงมาตรงๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ระยะนี้คือฐานนะครับ ฐานก็คือ strain ที่เป็นจุด yield พอดีนะครับ แล้วก็ สูงก็จะเป็น ความเค้นที่จุด yield พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมขึ้นมา เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ก็เลยเป็นที่มาของสมการ สองดอกจันอันนี้นะครับว่า Modulus of resilience ก็จะมีค่าโดยประมาณเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ ตัว sigma y คูณกับ strain y นะครับ อันนี้ ลองไปพิจารณาหน่วยมันนิดนึงนะครับ ถ้าดูหน่วยมันก็จะเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เรารู้ว่าความเค้นเนี่ยนะครับ ความเค้นตัวนี้เนี่ย มีหน่วยเป็นปาสคาล ซึ่งถ้าดูหน่วยจริงๆเนี่ยมันก็คือหน่วยนิวตันต่อ ต่อตารางเมตร นะครับ ในขณะที่ strain เนี่ย มีหน่วยเป็น เมตรต่อเมตร เพราะฉะนั้นเวลาเราเอา เอา stress มาคูณกับ strain เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเนี่ยคูณกับเมตรต่อเมตร คราวนี้นิวตันคูณกับเมตรเนี่ย เราเรียนรู้แล้วเรียนรู้มาแล้วในวิชา thermofluid นะครับนิวตันคูณเมตรเราได้จูล นะครับ เพราะฉะนั้น เมตรกำลังสองคูณเมตรก็ได้เป็นเมตรกำลังสาม นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เวลาเราเอาความเค้นมาคูณกับความเครียดเนี่ยนะครับเอา stress มาคูณกับ strain เนี่ย มันได้หน่วยออกมาเป็นจูลต่อ ลูกบาศก์เมตร นะครับ อันนี้ก็ตัวจูลตัวนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคือหน่วยของพลังงาน นะครับ ส่วนลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันเป็นหน่วยของปริมาตร นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย เข้าใจนิยามที่พูดไว้ตั้งต้นชัดเจนว่า Modulus of Resilience เนี่ยก็คือความสามารถในการดูดซับพลังงานนะครับขีดเส้นใต้ให้ดูนะครับ ความสามารถในการดูดซับพลังงาน คิดเป็นต่อหน่วยปริมาตรของวัสดุ คราวนี้ไอตัวพลังงานตัวนี้อยู่ดีมันโผล่มาลอยๆได้ไงครับ ก็นักเรียนก็ต้องกลับไปย้อนดูดีๆนะครับว่า stress strain diagram เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จากการดึงเหล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นการดึงทดสอบวัสดุเนี่ยมันก็คือการใส่พลังงานลงไปในวัสดุแบบหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่พลังงานไปแรงดึงจะมาจากไหนครับ ดังนั้นแรงที่ใส่ลงไปบนตัววัสดุเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นพลังงานขึ้น ซึ่งพลังงานนี้เนี่ยจะถูกดูดซับไว้ในเนื้อวัสดุนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น พลังงานที่ดูดถูกดูดซับได้ในเนื้อวัสดุนะครับ ก็จะเรียกว่าค่า resilience modulus นะครับ เอาแล้วนะครับคำนวณไปแล้วนะครับ อยากจะหา resilience modulus ได้ นักเรียนจะต้องหาจุด proof yield proof yield point ให้เจอก่อน นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีหมึกนะครับ นักเรียนต้องหาจุด proof yield point ให้เจอก่อน ซึ่ง proof yield point เนี่ยทวนกันอีกทีนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนแล้ว นะครับ หาตำแหน่งที่เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สอง ให้เจอ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วก็ ลากเส้นขนานเส้น curve นะครับ ไปตัดที่ไหนตรงนั้นก็จะเป็น เป็นจุด proof yield point นะครับ พอเราได้จุด proof yield point ขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ ลากเส้นตัดนะครับ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นค่า modulus of resilience ของวัสดุนั่นเองนะครับ เอาแล้วนะครับ ไปดูปริมาณตัวต่อไปนะครับ ปริมาณตัวต่อไปก็คือค่าความแกร่งหรือว่าค่า toughness นะครับ ค่า toughness เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ตามนิยาม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นิยามมันก็คือ ค่าพลังงานนะครับ ค่าพลังงานที่ วัสดุ จะเก็บไว้นะครับ จะเก็บไว้ ในตัวของมันได้ ก่อน ที่มัน จะขาด นะครับ คำว่าขาดนี่โดยนิยามก็คือเสียหายนะครับ ซึ่งเราคิด เป็น ต่อหน่วยปริมาตรเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือนิยามของคำว่าค่าความแกร่งหรือว่าค่า toughness นะครับ ถ้าเรากลับไปทวนดูนะครับ ถ้าเรากลับไปทวนดูใน แผนภูมิความเค้นความเครียดนะครับ แกนตั้งเป็นความเค้น แล้วก็แกนนอนเป็นความเครียดนะครับ ในกรณีของวัสดุเหนียวก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็คือจุดขาดหรือว่า หรือว่า fracture fracture strength นั่นเอง อันนี้คุยกันมาแล้วนะครับ นะครับ fracture strength นะครับ อันนี้ถ้าเราคิดพื้นที่ใต้กราฟของ ของ fracture strength นะครับ ตะกี้ตอนที่เราคิด resilience นี่เราคิดแค่พื้นที่ใต้กราฟของ yield point ถูกไหมครับ พอเราคิด ค่าความแกร่งหรือค่า toughness เนี่ยเราคิดพื้นที่ใต้กราฟ ทั้งหมดเลยโดยใช้จุดขาดนะครับ เป็นตัวตัวแบ่งนะครับ เราคิดตรงนี้ทั้งหมด ตัวนี้เนี่ย ถ้าอาจารย์ให้ตัวย่อของ toughness เป็น ยู เอฟ นะครับ ยู เอฟ เราจะได้ว่า ยู เอฟ เนี่ยก็จะมีค่า เท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟของ นะครับ แล้วอันนี้เราเขียนเป็นไทยนะครับก็คือ ยู เอฟ นะครับก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ ใต้กราฟ นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้น จนถึง จนถึงจุดขาด นะครับอันนี้ก็คือนิยามค่าความแกร่งหรือว่า toughness นะครับอันนี้จะเป็นกรณีของ ของวัสดุเหนียวนะครับ งั้นเช่นกันนะครับถ้าเป็นกรณีของวัสดุเปราะนะครับ วัสดุเปราะเนี่ยมันจะต่างกับวัสดุเหนียวตรงที่ว่า ถ้าเป็นวัสดุเหนียวเนี่ยนะครับมันจะมีจุดขาดแล้วก็จะมี มีจุด จุดที่มีความความเค้นสูงสุดหรือว่า ultimate strength อยู่ นะครับอยู่ที่บริเวณด้านบนตรงนี้ในขณะที่ถ้าเป็นวัสดุเปราะเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นวัสดุเปราะนะครับ เราจะเห็นว่าตัว ค่า ultimate strength กับค่า fracture strength นี่มันเป็นจุดเดียวกันคือจุดสูงสุดนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับทั้งวัสดุเปราะและวัสดุเหนียวเนี่ยเราจะเห็นว่าค่า toughness หรือค่าความแกร่งนิยามเหมือนกันนะครับก็คือพื้นที่ใต้กราฟโดยที่คิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่เป็นจุดขาดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือนิยามของคำว่าความแกร่งหรือว่า toughness นะครับ วัสดุที่มีค่าความแกร่งมากนะครับ ก็แปลว่ามันจะสะสมพลังงานไว้ในตัวมันได้มากก่อนที่มันจะขาดนะครับในขณะที่วัสดุที่มีค่าความแกร่งน้อยหรือมีค่า toughness น้อยเนี่ยก็จะสะสมพลังงานในตัวได้น้อยก่อนที่มันจะขาดไป นะครับเราโน้ตไว้ตรงนี้นะครับ วัสดุที่มี ค่าความแกร่งมากนะครับ ถ้ามันมีค่าความแกร่งมากก็แปลว่า มันจะ สะสมพลังงาน นะครับจะสมจะสะสมพลังงาน จาก การใส่แรงเข้าไปเนี่ยนะครับ การใส่แรงให้วัสดุนะครับ ได้มาก ก่อนขาดนะครับก่อนขาด นะครับในในทำนองเดียวกันนะครับถ้าวัสดุมีค่าความแกร่งน้อยนะครับ วัสดุก็จะสะสมพลังงานที่มาจากการใส่แรงให้วัสดุได้น้อยก่อนที่มันจะขาดนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับตอนนี้เรารู้จัก ปริมาณไปหลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้านะครับเราจะมาพูดถึง ปริมาณอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะพบบ่อยแล้วก็เป็น property ตัวสำคัญของวัสดุตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ใช้ในการดูว่ามันจะมีความทนทานต่อการขัดถูได้มากแค่ไหนซึ่งปริมาณนี้เนี่ยเราเรียกว่าค่าความแข็งหรือว่า hardness นะครับสำหรับตอนนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ